ครับพี่น้อง มากินลูกชิ้นนำกันครับ ลูกชิ้นเอ็นวัวนะครับ ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะครับ ลูกชิ้นนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะมาบอกถึงนะครับ แสดงความยินดีกับน้องชายนะครับ น้องซี หรือยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยนะครับ มื้อนี้เว้าถึงคอมวยหน่อย กับมวยรอบปูนเสือ เพิ่งจบไปหมาดๆ นะครับ สายบีคนแรกของกลุ่มนะครับ ในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัย ก็ถือว่าสู้กับก้องสนั่น ส.เทียนโพธิ์ได้อย่างแม่สมศักดิ์ศรีมวยไทยเลยนะครับ ก้องสนั่น ส.เทียนโพธิ์กะสู้แบบบ่แพ้คือกันนะครับ เป็นมวยลูกขยันนะครับ เพราะว่าพี่เลี้ยงเทรนเนอร์ก็ต้องสั่งให้เดินนะครับ เพราะว่าตามจริงก็เสียเปรียบรูปร่างนะครับ เพราะว่ายอดเหล็กแหลมก็ถ้าภาษามวยเขาก็ได้ร้อยกว่านะครับ ก็ได้ร้อย แต่ว่าก้องสนั่นก็ใจกับทักษะนะครับ หรือว่าคู่นี้น่าเบิ่งเลยครับ สู้ได้สมศักดิ์ศรีนะครับ แสดงความยินดีกับยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัย หนึ่งเดียวของอีสานนะครับ กับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ที่ได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ก็ถือว่าทะลุเป้าดินะครับ ก็เดี๋ยวกินคำนี้ก่อน เดี๋ยวจะเว้าเรื่องราวสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอยกเครดิตให้กับทีมงานค่ายนะครับ นั่นก็คือ ต.พิทักษ์ชัย นำทีมโดยร้อยตำรวจโทสมัย พัวพันศรีนะครับ เป็นเจ้าของค่ายมวย ต.พิทักษ์ชัย เพิ่นก็ได้สร้างมวยมาหลายรุ่นนะครับ ที่ดังๆ ในสมัยก่อนก็มี ฟ้าสั่ง ต.พิทักษ์ชัย แต่กี้ก็ตีกรุงเทพฯ นะครับ สมัยนั้น ฟ้าสั่ง ต.พิทักษ์ชัย ก้องสยาม ต.พิทักษ์ชัย สมัยนั้นนะครับ ก็ได้สร้างมวยมารุ่นต่อรุ่น แล้วก็ที่เด่นๆ ในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือยอดเหล็กแหลม ต.พิทักษ์ชัยนะครับ กับมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่ 24 ในปัจจุบัน เรียกได้ว่าค่ายมวย ต.พิทักษ์ชัยนี่ เป็นค่ายมวยเก่าแก่ของเมืองร้อยเอ็ดอีกค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองหญ้าม้า ตำบลบ้านหนองหญ้าม้านะครับ ถ้าจำบ่ผิดก็ตำบลรอบเมือง แต่ว่าอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับค่ายมวยค่ายนี้ ก็ได้สร้างมวยมาหลายรุ่นนะครับ ก็ขอบอกตามตรงนะครับ ค่ายมวยค่ายนี้ เราไม่มีสปอนเซอร์ เราไม่มีนายทุนมาซัพพอร์ตนะครับ มีแต่พ่อใหญ่ไหมจกทุนเจ้าของ <laughs> จกจนปิ้นถุงจกนะ บางเทื่อในการทำมวยนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลมาซัพพอร์ตนะครับ เฮาก็ได้แต่ดูแลตัวเจ้าของเอง ก็จะเป็นเอาเด็กน้อยมาซ้อม กะคนที่ทำมวยรู้ดีนะครับ หลายคนว่าเอามวยไปชกแต่ละทีมันได้อิหยัง มันบ่ได้อิหยังดอกครับ บางเทื่อก็บ่ได้ฮอดค่าน้ำมันนะครับ กับค่าตัว เพราะว่าหนึ่ง บางเทื่อโปรโมเตอร์เพิ่นก็ขาดทุนเนาะ เอาเว้าตรงๆ สำหรับมวยภูธรนะครับ กับค่าตรงค่าตัว บางเทื่อก็บ่ได้ฮอดค่าเทรนเนอร์ ค่าเขาเจ้าจับเป้าให้ แต่ว่าถ้าไปต่อยในกรุงเทพฯก็อีกอย่างหนึ่ง ก็ได้เงินมาเป็นก้อนอยู่ แต่ว่ามันก็ค่าใช้จ่ายก็ต้องมีนะครับ แต่อีพ่อไหมลาวก็สู้มาตลอดนะครับ เอานักมวยมาซ้อมอยู่ค่ายนี่ ต้องบำรุงสามคาบนะครับ ข้าวเช้าเที่ยงแลง ต้องหาให้เด็กน้อยกินนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าครอบครัวเพิ่นก็เข้าใจนะครับ ในการทำมวย เขาจะเป็นแม่บ้าน ลาวก็เข้าใจนะครับ สำหรับแม่จอย ลาวก็เข้าใจอีพ่อนะครับ ถ้าแม่นผู้ลางคนนี่จ่มให้กันแล้ว มันแม่นบ่ล่ะเฒ่า เอาลูกผู้อื่นมาอยู่ อันนั้นอันนี้นะครับ ถ้าแม่นผู้อื่นเนาะ แต่ว่าต้องยอมรับน้ำใจแม่จอย ลาวก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าอีพ่อลาวเฮ็ดมวยมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ลาวเป็นตำรวจจนว่าลาวเกษียณ <laughs> นักมวยไข้ก็ต้องพาไปปัวนะครับ คักกว่าลูกเจ้าของเด้ นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าลาวได้เอายอดเหล็กแหลมนี่มาอยู่นำ มาฟิตซ้อม มาขัดเกลา แต่กี้ยอดเหล็กแหลมก็ต่อยภูธรเนี่ยนะครับ เรียกว่าได้ดีเพราะมวยภูธร แต่กี้ก็ชกนำเวทีภูธร เวทีนำงานวัดนี่แหละครับ จากค่าโตหลักร้อยหลักพันเนาะ ก็ได้มาอยู่กับอีพ่อไหมนะครับ ให้อีพ่อลาวเจียระไน และที่สำคัญนั่นก็คือ ผู้ที่เคียงข้างลาวนั่นก็คือหมอลำตู่นะครับ นั่นก็คือพี่นภาชัย ล็อก 800,000 มือเป้าประจำค่าย ก็คือลูกชายพ่อใหญ่ไหมนะครับ ลูกชาย แล้วก็ทีมงานเทรนเนอร์ทุกๆคนนะครับ ค่ายมวยเฮาเป็นค่ายมวยคนจนนะครับ ค่ายมวยที่ไม่มีนายทุนมาซัพพอร์ต เป็นค่ายมวยที่อยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ บ่มีสื่อมาเชียร์นะครับ หลายคนว่าเป็นหยังเจ้าก็ยังโปรโมท เจ้าก็ยังโพสต์แต่ค่ายพ่อใหญ่ไหมแท้ ก็ย้อนว่าผมเหลือโตนลาวนะครับ ค่ายมวยลาวบ่มีสื่อมาเชียร์ บ่มีสื่อมาปั่นกระแสให้ ผมเลยบอกกับอีพ่อตลอดว่า พ่อ ผมสิซอยพ่อเอง ผมสิปั่นให้เองนะครับ จนกระทั่งยอดเหล็กแหลมได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของมวยรอบปูนเสือนะครับ ก็ต้องยกเครดิตให้กับน้องซี่นำนะครับ หรือยอดเหล็กแหลมนะครับ ยอดเหล็กแหลมก็เป็นเด็กน้อยที่อยู่ในพื้นที่ตำบลเหนือเมือง บ้านหนองเรือนะครับ เส้นสนามกีฬากลางไปนี่แหละพี่น้อง ไปบ้านป่าฝา ไปบ้านดินดำจังหารนี่แหละนะครับ อยู่แถวโรงเรียนไพโรจน์วิชาลัย สำหรับบ้านของยอดเหล็กแหลมนะครับ ที่อย่างผมบอกไว้แล้ว เราไม่มีสื่อมาเชียร์ เราไม่มีสื่อมาประโคมสำหรับค่ายนี่นะครับ อยู่ได้ด้วยใจฮักนะครับ ผมเองก็อาสามาซอยลาวนะครับ ผู้ลางคนว่าเจ้าได้อีหยัง บ่ได้หยังจักแนวนะครับ ก็มาซอยลาวคือเก่า <laughs> นะครับ ก็ได้ให้กำลังใจกัน บางทีก็เว้านำลาวก็ โอ้ย ถอดหัวใจเว้ากันนะครับ พ่อกับลูก <laughs> ก็ถือว่าทะลุเป้านะครับ หลายคนเคยเว้าอยู่ดิ ตอนที่เอายอดเหล็กแหลมไปแข่งปูนเสือ บางคนว่าฮอดรอบใดเนาะ รอบแรกผ่านบ่เนาะ พุ้นนี่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ยินเข้าหูมาคือกัน แต่ว่าก็ถือว่าน้องเขาใจเขามันได้ครับ ใจน้องสู้นะครับ การต่อยมวยมันจะฟิตซ้อมดี มันจะได้ครูดี มันได้ก็ซ่าง ในเมื่อใจเราไม่สู้ก็คือเก่าครับ หาแต่หม่องนอน <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ รอบสี่คนสุดท้าย ก็ถือว่าทะลุเป้าเนาะ สำหรับยอดเหล็กแหลม ต่อไปนี้เฮากลับมาเชียร์กันว่า จะได้เข้ารอบชิงบ่ จะได้แชมป์บ่ ก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องมองกันช็อตในแต่ละช็อตนะครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจหลายๆ ที่มอบให้กับยอดเหล็กแหลม แล้วก็พร้อมทีมงาน ต.พิทักษ์ชัยนะครับ สำหรับผลงานของพ่อไหม ลาวก็สิเฮ็ดรายการมวยภูธรอีกรายการหนึ่ง อยู่บ้านมีชัย วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ อยู่บ้านมีชัย อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด รอบกลางวันแสกๆ นะครับ พี่น้องไปให้กำลังใจลาวนะครับ ไปแสดงความดีใจกับลาวที่ลาวเฮ็ดยอดเหล็กแหลมเข้าสู่รอบรองได้ นะครับ มันนี่ก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักมวยกับฝ่ายเทรนเนอร์นะครับ ที่จะต้องเบิ่งฟอร์มคู่ต่อสู้ ที่จะต้องสเกาต์คู่ต่อสู้ แล้วก็วางแผนการฝึกซ้อมนะครับ ที่สำคัญคือกำลังของนักมวยนะครับ เฮาก็ได้แต่เปิบเสริม ก็เว้าจากันไปนะครับ ก็ขอให้น้องไส้นะครับ หรือน้องซี่ไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็คว้าแชมป์ปูนเสือครั้งที่ 24 ให้ได้เด้อนะครับ กำลังใจจากคลิปนี้ครับ